SME ตีแตกในคืนนี้บอกเลยครับว่าใครพลาดจะต้องเสียดายแบบสุดๆ เพราะนี่คือธุรกิจร้านขายของเก่าธรรมดาธรรมดา แต่ความฮานี่ขนาดโก๊ะข้าวมันไก่ยังต้องชิดซ้ายครับ และนี่คือเจ้าของธุรกิจครับ โอ้โห นึกว่าโจรแต่พี่เขาชื่อโรดครับ เลยเป็นที่มาของชื่อธุรกิจที่ว่า Rod Antique นั่นเอง ของเก่าของเจ๋งที่ครั้งหนึ่งเราเคยเห็นเคยใช้กันในอดีต ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆ อย่างแก้วตูดจีบ โทรศัพท์ยุคเก่า เครื่องใช้หนังโซฟาสุดเก๋ไก๋ไปจนถึงตู้ยาจีน ยันไปถึงของใหญ่อย่างรถคลาสสิก ก็ถูกรวบรวมไว้ที่นี่หมดครับณโชว์รูมเก็บของที่ตลาดรถไฟสวนจตุจักร ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าอยากได้ของเก่าแนวๆมาหาได้ที่นี่เลย โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า มูลค่าของของเก่าจะมีราคาที่สูงขึ้น ถ้าของชิ้นนั้นมีสภาพที่สมบูรณ์ หายาก และเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า Rod Antique จะสามารถพุ่งเข้าไปยืนอยู่ใน 8 อันดับสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปี เพื่อชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาทได้หรือไม่ คืนนี้ขอย้ำอีกทีว่า ต้องดูตลอดทั้งรายการครับ
SME ในค่ำคืนนี้ใช้ชื่อว่า Ross Antique ครับเชิญเลยครับ
และพี่โรดเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่โอ้โหเพ่จะยกพวกไปไหนกันครับเนี่ย คืนนี้อาจารย์จะถามอะไร ก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมนะไม่เตือน
เดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อันนี้ Ross Antique ก็ป่ะครับ
ใช่ครับ Rods Antique ครับ
มันทำไมต้องดุขนาดนี้หรือไม่ดุ
นี่ล้อเล่นครับ
ไม่มีนะล้อเล่นตึงตึงตึงนะ
ครับ
โอ้ ตกลง จะอยู่ที่นี่ ทั้งหมดไหมหรือว่า
เดี๋ยวทีมงานกลับไปครับ
เอากลับนะกลับนะ ถ้าไม่กลับผมจะระแวงหลังยังไงก็ไม่รู้อะ
เหลือสองคน
เหลือสองคนนะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ตกลงพี่ก็จะกลับไปเนี่ย นี่คือคุณ
ถอดแว่นแล้วจะมองเห็นไหมฮะ
ผมจัดให้ครับอาจารย์
มองตามไม่เห็นเลย
นี่ อ่ะเราแนะนำตัวหน่อยนี่คือคุณ
ไพโรจน์ครับ
ไพโรจน์นะครับกับคุณ
จารึกครับ
สองท่านเป็นนะฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
เฮ้ยเป็นหลานชายครับ
ไม่อ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย หลานชายกันหน้าที่หลักๆสองท่านทำอะไรฮะ
ครับ ก็ซื้อของขายของนี่แหละครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือทั้งคู่กันเป็นคู่กัน
ใช่ครับ ฮะ
เราเกริ่นไปว่าในเรื่องราวของ Ross Antique นี้ เป็นเกี่ยวกับของเก่า
ใช่ครับ
จากทุกๆมุมโลกมันต่างกับของเก่าที่เราเห็นทั่วๆไปตรงไหนยังไงไหมอันนี้คืออะไร
ของเราจะเป็น ของแปลกนะฮะของหายาก
เจ้าของก็แปลกอยู่แล้วล่ะแสดงว่าคุณมาถูกเลยสิ่งต่างๆวันนี้ที่เป็นองค์ประกอบของรายการของเรา เป็นของคุณไพโรจน์หมดเลยนะเนี่ยทั้งหมดเลยนะทั้งคนนั่งเก้าอี้โต๊ะ
ใช่ครับ
รถก็ใช่ใช่ไหมฮะ
คนไม่ใช่ครับเก้าอี้
ไม่ใช่ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ต่างๆข้างหลังนี่ทั้งหมดเลย
คุณทำอะไรมาก่อนอะ
เคยทำอาชีพ prop man ครับ
อะไรนะ
หาอุปกรณ์ประกอบฉากครับ
Prop man อ๋อคุณเป็นช่างไฟมาก่อนป่ะ
อ๋อ prop
ก็เรียนช่างไฟฟ้าครับ
ช่างไฟแล้วคุณไม่ได้ซ่อมไฟเลย
ผมกลัวไฟดูดครับ
เป็นช่างไฟกลัวไฟดูด
ครับ
โอ้โห
แล้วพี่ไม่กลัวครับ
ไม่รู้จะทำไงดี ก็กลัวกลัวแต่ก็ไม่ควรเป็นช่างไฟ
ก็เลยมาหาของ prop
ครับ
แล้วคุณก็เห็นโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ใช่ไหมเล่าให้ฟังนิดนึงดิ
เล่าว่าอะไรครับอาจารย์
เล่าว่าจากช่างไฟแล้วกลัวไฟดูดมาเป็น prop ยังไงแล้วจาก prop เนี่ยถึงมาเห็นโอกาสยังไง
คือของผมเป็นฟรีแลนซ์อย่างเขาอยากได้อะไรนะผมก็จะไปหาซื้อมาผมจะไม่เช่าเลย ซื้อมาให้เขาเช่า
เสร็จไปขายต่อ
เช่าเสร็จแล้วผมก็ไปขายอีกที แล้วก็มีตังค์ก็ซื้อของเก่าที่ชอบอะฮะ
ธุรกิจนี้เริ่มมาจากการที่พี่โรจน์แกหลงเสน่ห์ของเก่านั่นเองครับและเช่นเคยวันนี้เรามีผู้ชมจากสถาบันพัฒนา SME มาแล้วก็รับคู่มือเริ่มต้นธุรกิจไปเลยคนละหนึ่งเล่มส่วนดารารับเชิญในวันนี้ก็คือ
ดีเจนุ้ยของเราครับ คุณว่าคุณนุ้ยนี่เขาแปลกไหม ลักษณะแปลกไหม
ก็แปลกกว่าธรรมชาติครับ
<laughs> เอาละโอเคที่นี่จะรับของแปลกๆจาก
ฮะ
ทุกมุมโลกเลย
ใช่ครับ
กี่ปีมาแล้วครับที่คุณทำธุรกิจนี้
ที่ทำร้านจริงๆก็7 ปีฮะ
7 ปี
แต่ขายของแบกระดินมา 17-18 ปีแล้วฮะ
17-18 ปีก่อนนั้นแบกระดินคือของประเภทไหนอะ
ก็คือของที่เขาไม่ใช้แล้วเขาทำตามบ้านหรือประเภทแบบ
ของสะสม
ของสะสมนะฮะ
เช่นยังไงตั้งแต่
ตะเกียงเหรียญ
ทุกอย่างครับ
แฟบสบู่ยาสีฟันครับ
อะไรประมาณนี้ฮะ
ของเก่าๆ
ผมไปเดินซื้อตามร้านที่เขา
เลิกกิจการ
เลิกกิจการแล้วฮะเป็นของที่แบบค้างสต็อกอะไรเงี้ยฮะ
โดยทั่วไปคนเราเนี่ยยุคสมัยต่างๆเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วยิ่งบ้านเราของเก่าเราก็จะโละทิ้ง
ฮะ
อะไรดลใจให้คุณไปมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่17-18 ปีมาแล้ว
ผมชอบดีไซน์มันก่อนนะไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้
แรกๆสุดเลยชิ้นแรกๆสุดที่ย้อนกลับไปสักเนี่ย17-18 ปีไป
ผมซื้อตะเกียงฮะ
เป็นตะเกียง
ครั้งแรกในชีวิตซื้อตะเกียงฮะเป็นตะเกียงลานนะฮะ มันมีลาน
ที่ไปชอบเพราะว่า
ชอบกลไก mechanic แล้วก็ shape มันนะฮะรูปร่างมันแปลกกว่านะตะเกียงปัจจุบัน
จำได้ไหมอันนั้นมันราคาเท่าไหร่
ซื้อประมาณ300-400 บาทนะ
โอ้โหกล้าหาญนะแล้วคุณไปขายต่อ เดี๋ยวเก็บไว้
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพ่อค้าครับใช่ฮะ
ด้วยความรัก อ๋อเอามาด้วยความรักเลย
ใช่ครับ
แรกๆเริ่มมาจากการสะสม
ใช่ครับ
แล้วเริ่มขายชิ้นแรกด้วยเหตุอะไร
ไม่มีจะกินครับ
พูดจริงพูดเล่น
ตรงมาก
จริงครับ
ตรงมาก
ตอนนั้นยังมี
แต่ตอนนี้ขายไม่มีจะกินครับ
ชิ้นแรก
ขายได้คืออะไร
เนี่ยชิ้นแรกคือขายอะไรไป
แก้วตุจีบฮะ
แก้วโฆษณาน้ำอัดลม
อ๋อ พอนึกออกแก้วโอเลี้ยง
ใช่ครับผมก็ไปซื้อมาตามร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาใส่พริกใส่น้ำปลาไว้ ผมก็ให้เขาใบละ5 บาท แล้วผมก็มาขาย50
50 บาท
ครับ
ใครมาซื้อคุณน่ะ
ก็
นุ้ยเปล่า
ไม่ฮะ น้องว่าน้องพอหาได้ฮะพี่
ไม่ใครมาซื้อคุณ50 บาท
ก็เป็นกลุ่มพวกนักสะสมอะฮะ
ก็เอาไป50 บาท
คือทีแรกผมไม่รู้ว่ามันขายได้ วันที่ไม่มีกินนั่นก็คือเอาของไปขายที่คลองถมฮะ
ไอ้ที่ไม่รู้ว่าขายได้มันก็เรื่องหนึ่งแต่อันดับแรกคุณไปซื้อมาทำไม5 บาท
มันมีดีไซน์ครับ
นี่เขามองไปถึงอะไรก็ไม่รู้นะ
แต่อยากจะเห็นคนที่มาซื้อ50มาฮะพี่คือจะเรียกมานี่ข้างบ้านแน่นไปหมดเลย
มีเยอะเลยคุณไม่ต้องซื้อเลย
ไม่น่าเกิน 10 บาทเต็มที่
บางทีหยิบไปเลยฟรีๆเลย
มีแก้ว 50ฮะ
จากนั้นก็เติบโตมาเป็นธุรกิจแหละ
ครับ
สมมุติว่าเหมียวอยากได้ประตู เก่าแบบอินเดียอย่างเงี้ยค่ะหาให้ได้ไหม
ครับ ได้ครับ
เอามายังไงครับพี่
มีคน sourcing
เรามีกลุ่ม
ขโมยเหรอ
ผมไม่ได้ขโมยเองครับ
ไม่มี
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดเล่นครับ
อย่างอินเดียงี้ไปหาที่ไหนอะคะ
คือของเรามี connection กับกลุ่มร้านค้าเยอะฮะ
อ๋อ
อย่างสมมุติว่า เป้เนี่ยเป็น
นี่คืออะไรคุณเป้
หลานฮะ
คุณเป้
สมมติว่าเป้เป็นเจ้าของกิจการ
ดูในทีวีไม่อวบอย่างนี้นะ
โอ้ทำไมคุณกล้าชื่อเป้ด้วยเหรอชื่อเล่นน่ะ
ทำไม
คุณชื่อเป้เหรอ
เป้ผิดตรงไหน ทำไมคนชื่อเป้ต้องเป็นยังไง
คือชื่อเล่นเป้นี่ผมนึกแต่เป้อารักษ์นะฮะ อันนี้คุณเป้นะเป้สะพายแหละครับผม
ถอดแว่น คุยกันรู้เรื่องเลย
ฮะ เป้นี้แพนเค้กไม่เอานะฮะ
เป้ผิดตรงไหนเนี่ย ทำไมนะ
คือผมก็ไป connection กับร้านค้าที่นำเข้าจากอินเดียมา
อืม
ฮะโดยที่คือร้านคือคนพวกนี้บางทีเขาไม่มีหน้าร้าน
ฮะ
เป็นแบบซื้อมาแล้วก็ขายส่ง
ก็หาให้ได้
หายได้ครับ
แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันจะรู้ได้ไงว่ามันคือของแท้ มาจากอินเดีย
ทุกอย่าง ไม่
อันดับแรกเลยนะฮะต้องแหกตาดูก่อนต้องแหกตาดูก่อนต้องแหกตาดูก่อน
โอเค คนมีของคนมีของของเขาแรง ของแรง
คือถ้าผมถามอะไรผิดพลาดไปคุณอย่าทำอะไรผมนะ แปลว่าต้องพิจารณาดูอย่างรอบคอบ
คือต้องแหกตาตัวเองก่อนที่จะโดนคนอื่นแหก
ภาษาเขานี่นะเป็นปรัชญานะ
ครับ
ครับ
นี่ฟังดี
แล้วจะการันตีกับลูกค้ายังไงฮะพี่
การันตีโดยการที่ว่าถ้าไม่แท้เราซื้อคืน 100%
แล้วโดนบ้างแล้วยังฮะ
ถ้าสินค้าจากผมไม่เคยมีครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่รู้กันว่าไอ้ของจริงมันเป็นยังไง
ไม่
อีลูกค้าก็ไม่มีทางรู้หรอก
เพราะว่าจริงๆแล้ วของเราก๊อปปี้ขายด้วยครับ
อ๋
เราเป็นคนก๊อปปี้
อ๋อเราก็จะ
อ
ขายด้วย
รู้ว่าของก๊อปเป็นยังไง
ครับ
อยากได้กระดาษก๊อปปี้ก็มาสั่งร้านคุณ
กระดาษก๊อปปี้ไม่มีขายครับ
ความเก่า
ตามเพื่อนมาได้นะฮะพี่ตามเพื่อนมาได้นะฮะ
ไม่ต้องห่วงเขารับคมมันอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้แหละ
ผมว่าคืนนี้เนี่ยทั้งดุเดือดและหาแบบสุดๆแน่นอน แต่สำหรับ Rods Antique เขาไม่ได้ขายเฉพาะของเก่าที่หามาได้นะครับ แต่ยังมีการก๊อปปี้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ดีไซน์เหมือนของเก่าเป๊ะๆทุกอย่างอีกด้วย ซึ่งของที่ก๊อปปี้ขายกันเยอะๆก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้ไม้ต่างๆ อย่างเช่น เก้าอี้โรงหนังตัวนี้ ยาวไปจนถึงเก้าอี้ชานชาลา ที่ต้องบอกว่าดีไซน์มันคลาสสิกจริง ๆ ครับ โดย Rod Antique เขามีโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์พวกนี้อยู่ที่ประเทศพม่าครับ เพราะต้นทุนวัตถุดิบและแรงงานนั้นถูกกว่าบ้านเรา และที่สำคัญพม่าก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่พี่โรจน์เขาหาของเก่ามาขายด้วยครับ
หมายความว่าของคุณสามารถที่จะดูของแท้และของเลียนแบบต่างๆได้ประสบการณ์นี่บอกไว้อย่างนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่เคยโดนหลอกไม่เคยพลาดสักชิ้นเลยเหรอในชีวิตอย่างเอาสมมติเซียนพระยังเคยต้องเคยโดน
คือเป็นอะไรที่เราไม่มีความชำนาญเราจะไม่ซื้อ
มีเซียนพระที่อะไรเขายังไปเช่าพระปลอมมาเป็น10 ล้านเลยนะขนาดเขาเป็นเซียนนะ
อ๋อนั่นเขาเป็นเซียนครับผมเป็นเสือ
ว่า เสือมืดหรือเปล่าเสือมืดหรือเปล่า
ผมไม่ว่านะผมเข็นลูกอยู่ อย่าลืมนะเสือมีหลายประเภทและสุดท้ายมันมีเสือร้องไห้ด้วยนะอร่อยมาก ทีนี้เอามาถามเลยก่อนไหนมีโอกาส
เดี๋ยวนะครับมั่นใจหรือเปล่าครับ
ผมไปไหนนี่
ไม่ได้มั่นใจครับแต่ว่าอยากรู้จักพี่เฉยๆ พี่ถามนี่ครับพี่อายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวมันเป็นประเด็นเกี่ยวของ
จะรู้ไปทำไมไม่เกี่ยว
คืออยากรู้ว่าพี่ทำไมพี่ถึงรู้จักของเก่าเยอะครับ
อ๋อเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าถ้าเป็นคนรุ่นเก่าอาจจะรู้ของเก่าไม่ว่า
ใช่ครับ
คุณอายุประมาณเท่าไหร่หลักอะไรฮะ
37ครับ
อีกนิดนึงครับ ร้านของเก่าผมเห็นมันมีเยอะแยะมากมายเลยพี่แล้วร้านพี่เจ๋งไงครับ
เจ๋งกว่าคนอื่นเพราะว่าร้านผมนี่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นสีเดิมหมด
สีเดิมคือหมายความว่าไง
คือเรารักษาผิวเดิมๆเขาไว้ไม่ทำการลอกทำสีใหม่ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยฮะ
เอาเดิมๆแท้
ๆฮะคือถ้าลูกค้าอยากได้สีเดิมๆนี่ต้องนึกถึงเราเลย
นี่ไงยืนยันเลยฮะการันตีเลยครับเนี่ยอีกนิดเดียวเน่าแล้วพี่เนี่ยดู
แต่มันได้เดิมๆ
พื้นผิวอย่างเงี้ยฮะผมไม่ได้เป็นคนที่อนุรักษ์ผิวเดิมนี่คือความชัดเจนที่แตกต่างจากร้านอื่นหรือร้านใกล้เคียง เหมือนอย่างตู้ยาใบนี้นะฮะ คือจะเป็นผิวเดิมๆหมดเลย
ข้างหลังนี่คือตู้ยา
ใช่ครับ
ผิวเดิมๆ
ขายยาจีนฮะ
ตัวนี้คุณเอามาจากไหนอ่ะ
อันนี้ซื้อมาจากสุโขทัยครับอายุของเขาจริงๆนี่ประมาณ100 ปีนิดๆครับ
ปัจจุบันยังอยู่กับคุณ
ปัจจุบันนี้ขายไปแล้วครับ
โอ้
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซื้อไปฮะแล้วเราขอยืมเขามาออกรายการ
โอ้
ขายเท่าไหร่ครับตัวนี้เปิดเผยได้ไหมฮะ
170,000ครับ
170,000ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
เปิดเผยได้ไหม
อย่า
เดี๋ยวท่านรองเขาจะมากระทืบผมหรือเปล่า
เฮ้ยพอๆงี้ป่ะไอ้5 บาทกับ50ป่ะไอ้อันแรก
เอาเปรียบเทียบพอเปรียบเทียบใช่ไหม
อันนี้คือราคามันขึ้นอยู่ความพอใจและความหายาก
มันตอบไม่ได้หรอกว่าบางทีอาจจะไปได้ฟรีมาใช่ไหมแต่ว่าราคาสุดท้ายมัน170,000อ่ะ
ไม่แล้วเราตั้งราคาจากอะไรครับ170,000ความพอใจเลย
ราคามันมาจากความรู้สึกของผมว่ามันหายาก
ใช่
ก็คือเป็น
ไม่มี
ผมว่าถ้าคุณไปเจออีกผมให้200,000
ผมเอาได้อีกอันหนึ่ง200,000คุณหายผมได้ไหม
ผมก๊อปปี้ได้แต่หาให้ไม่ได้
โอ้ก๊อปปี้คุณจะคิดเท่าไหร่
ก็ต้องคนรัก
ก๊อปปี้ก็200,000กว่า
โอ้โหแพงกว่าอีกเหรอ
เพราะก๊อปปี้ราคามันจะสูงกว่า
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้า
ผมว่าไอ้ธุรกิจนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจและความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ แต่ตอนนี้เราไปดูกันก่อนครับว่าพี่โรดเขาเอาอะไรมาโชว์ในรายการเราบ้าง
เอาที่นั่งๆอ่ะเราเดินไปกันนี่ที่นั่งๆนี่คืออะไร
อันนี้เป็นเก้าอี้ดูหนังครับ
นี่เป็นเก้าอี้ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะ
อันนี้เป็นก๊อปปี้ครับ
แต่เป็นก๊อปปี้มา
ผมก๊อปปี้เองครับ
ก๊อปปี้กับของเก่านี่มันราคาต่างกันไหมสำหรับ
ก็ต่างกันครับถ้าเป็นตัวนี้คืออยู่ประมาณ 8,000 9,000
ชุดนี้ 8,000 9,000 ถ้าของเก่ามันจะเท่าไหร่ล่ะ
ของเก่าประมาณ 14,000 15,000
อ๋ออีกประมาณร่วมๆเท่าหนึ่งแล้วตัวนี้
นี่มาจากเยอรมันครับ
ผมจะรู้ได้ว่ามันมาจากเยอรมันจริงหรือว่าคุณดูกันยังไงเราไปดูใกล้ๆกัน
หงายท้องดูเลยพี่
หงายท้องไปว่าไงเอ้า
พี่หงายท้อง
หงายท้องดู
เอาไงดีพี่
ครับเปิดท้ายดูครับ
เปิดท้ายดู
แล้วไงดูข้างใต้เขาจะรู้หรือไง
วิธีการหุ้มเบาะของเมืองไทยกับต่างประเทศไม่เหมือนกัน
ไม่แล้วอยากจะรู้อีรูอย่างเงี้ยพี่ยังขายได้อีกเหรอ
มันขาดด้วยใช่ไหม
พี่เมื่อกี้นี่แหละ
ว่าตายแล้ว
อ้าว
50,000นะพี่
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
พี่ตา
50,000ครับ
ยังไงนะฮะพี่
เอามันพี่เพิ่งมาพี่จะไปรู้ได้ไง
น้องยังไม่ได้พิงเลยอ่ะ
พี่ไม่เกี่ยวนี่นั่งตั้งนานแล้วอ่ะ
ผมไม่ยอมจริงนะ
นี่เท่าไหร่นะฮะ
50,000พี่
2,800ยังคิดอีกแล้วคิดอีกเลยพี่จ๋า
2,800ให้เอาไหม
ไม่เอา
ผมว่าคุณนุ้ยเนี่ยแต่คงไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของร้านนี้แน่นอนครับ
อันนี้ไม้อะไรเหรอคะ
นี่เป็นไม้วอลนัทครับ
วอลนัท
พี่รู้ได้ไง
ผมเก่งครับ มันจะมีลูกค้าหลายกลุ่มครับลูกค้าที่เป็น
คนก็อยากได้อย่างนี้แหละไม่เปลี่ยนเลย
ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นแบบติ๊ดๆนะฮะเขาก็จะชอบแบบนี้ขาดก็ไม่เป็นไร
เขาจะไม่เปลี่ยน
ครับ
หนูอยากรู้ฮะข้างหลังนั้นคืออะไรครับอีแดงๆนั่น
เอามาทีละอย่างเลยไอ้นี่มันคืออะไรครับ
นี่ปั๊มน้ำมันครับ
ปั๊มน้ำมัน
ขอดูได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นความภูมิใจของทางร้านนะครับเพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 วัน
ครับ
คือปั๊มน้ำมันนี้หายากมากครับ ผมคิดว่าเมืองไทยนี่น่าจะมีเท่าที่รู้มีแค่3ตัว
ตอนนี้มีแบบนี้3ตัว
ที่เหลืออยู่นะครับ
ข้างล่าง
เขาจะมีถังน้ำมันนะฮะเขาจะเหมือนรถม้าเป็นเฮอ
เนี่ยแล้วไปยืนนะอ๋อมันจะขึ้นไหวได้
ใช่ครับมันจะมีถังน้ำมันวางอยู่ตรงนี้
สมัยรัชกาลที่6
ผมซื้อคุณจะขายเท่าไหร่
ตอนนี้มีคนมาให้ผม 80,000 แล้วแต่ผมยังไม่อยากขาย
โอ้โห
81,000ขายไหม
จริงๆโดนตั้งแต่ 70,000 แล้วพี่
<laughs> ผมมาซื้อของร้านนี้เนี่ยทั้งฮาทั้งมันจริงๆครับ แต่นอกจากเจ้าปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่สุดเจ๋งแล้ว เจ้าเก้าอี้ชานชาลานี่ก็ถูกใจผมซะเหลือเกิน แต่นี่ของก๊อฟนะครับ คุณผู้ชม
แต่ก็สวยงามนะสวยงาม
อันนี้35,000ครับ
ของจริง
ของจริงประมาณ60,000นะฮะ
อันนี้คือก๊อป
แล้วก็ปีเอาครึ่งเดียว
ก็ปีอันนี้ปีหนึ่งผมขายประมาณ100
แต่โอเค
กว่าตัวฮะ
ใครซื้อครับ
มีพ่อค้าซื้อด้วย
ไม่รู้ทราบครับเป็นพวกไหนฮะ
เขาซื้อไปขายต่อฮะ
ใครเป็นคนซื้อต่อจากพ่อค้านั่นครับ
ก็ลูกค้าเขาอะครับ ผมไม่รู้
ลูกค้าอยู่แล้ว
ดอนครับดอนอีกแล้ว ไงล่ะอาจารย์ตอบกันตรงๆซื่อๆแบบเนี้ย ชอบไหมนอกจากนี้ก็ยังมีรถเข็นเลี้ยงเด็กตั้งแต่สมัยสงครามโลก นาฬิกาสุดคลาสสิกที่ได้มาจากประเทศพม่า แต่ร้านนี้ไม่ได้มีเฉพาะแต่ของเล็กๆ เท่านั้นนะครับ
ก้อนนี้อะไรโรงจำนำเหรอ
แม่จะเดินแล้วก็ยุ่งกันนะ
นี่โรงจำนำโรงจำนำ
จากไหนเนี่ย
พม่าเหมือนกันครับ
อ๋อมีโรงจำนำด้วยนะ
โรงจำนำหรือตู้
วันนี้มีอะไรอ่ะ
โรงจำนำ
เจ้าสัวเจง
นี่มาอีกแล้วนะนี่มาบ่อยนะ
ไม่ใช่สัวเจงอะเรื่องอะไรนะแลลอดลายมังกร
เพราะมังกรผมเล่นนะ
ใช่ใช่เนี่ย
อ่ะพอดีเป็นโรงจำนำเก่าดิบเลยนะ นี่เหล็กนะเนี่ย
เป็นแสนเลย
ทองเหลืองครับ
เป็นแสนเลยป่ะ
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาท
โอ้โหแล้วนี่กระจกนี่เดิมๆไหมกระจกสีกระจกสีข้างบน
อันนี้ทำใหม่ปะ
เก่าครับนี่เดิม
พม่าของเก่าต้องเยอะเนี่ย
เยอะครับ เพราะว่าตอนที่อังกฤษปกครองอยู่ฮะ
เอาไปให้พวกหนังเก่าๆเขาเช่าเปล่า
ใช่ครับ 30%จากราคาสินค้าครับ
เช่นแสนหนึ่งนี่ก็ประมาณ30,000
ครับ
โอ้แพงนะวันละหมื่นนะ
โอ้โห
แต่อาจารย์หาได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
โอ้โห ขาโหดโดนลูกคมอีกแล้วครับคืนนี้ เพราะแต่ละชิ้นนั้นวันเวลาผ่านไปก็ยิ่งหายากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยุคสงครามโลก ยาวไปจนถึงแลมเบตต้าสุดคลาสสิกคันนี้ ซึ่งบางคนแค่พูดยังไม่รู้จักเลยครับ เก่าจริงๆ แต่ไฮไลท์ของเราในคืนนี้ต้องเจ้านี้เลยครับกับเชฟโรเลตอิมพาลาโอ้หายากมากครับ
นี่ตาร้าน
ไอตัวนี้มันงามไอตัวนี้งาม
ใช่เลยป่ะ
ไม่ใช่ครับ
โรบิน
เชฟโรเลตครับ ปี 1959ฮะ
ว้าว
เข้าไปนั่งหมุนเข้าไปเลย
2512 40
เข้าไปเลย โอ้โห นี่เป็นแบบนั่งติดกันได้แบบสบายใจเลย
เท่าไหร่อะพี่
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้
ประมาณ3 ล้านนะครับ
3 ล้าน
เท่าไหร่นะครับพี่
3 ล้าน
3 ล้าน
จะฟังเสียงหน่อยไหมครับ
เสียงใครครับ
เสียงรถ
เสียงรถใช่ไหม
อ้าวน่าสนใจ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  อันนี้คือบรรยากาศโรแมนติกนะฮะ สามีกับภรรยามาด้วยกัน
ส่งจุ๊บเลยนะ
แฟนมากับแฟน โอ้โห
เดี๋ยวเงียบหน่อยครับ ผมมีอะไรนำเสนอครับ
โอ้โห
ไม่ใช่รถพุ่งไปนะ
ได้ยินเสียงมันทีไรผมสบายใจทุกทีเลย
น้ำมันหมด
ของแต่ละชิ้นนั้นสุดยอดจริง ๆ ครับ แต่ใครว่าช่วงนี้หาแล้วช่วงหน้าฮากว่าครับ
ถ้าทางเว็บไซต์นี่จะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะกว่า
ชาติไหนมาเยอะฮะ
ชาตินี้แหละอาจารย์ ผมไปเจอเขาขาย 15,000อย่างเงี้ย ผมก็จะขาย10,000ค่าเขาเลย
ถ้าเขาขาย 5,000 ล่ะ
ผมก็เลิกขายครับ
โอ้โห โอ้โห
ช่วง SME ตั้งต้นรวย
และนี่นะคะคือผ้าพันคอจากผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์พาคาเมียนของเรานะคะ
ธุรกิจตั้งต้นรวยของเราในวันนี้นั้นถือได้ว่าเป็นการนำผ้าขาวม้าที่ใครหลายๆคนอาจจะมองว่าล้าสมัย มาสร้างสรรค์เป็นผ้าพันคอสีสันสดใสกับพาคาเมียนครับ
ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือที่เราเอาจับคู่สีของผ้าขาวม้านะคะ มาทำเป็นเบาะนะคะ ในรูปแบบต่างๆ อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางเราจะออกแบบคู่สีของผ้าขาวม้าขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเป็น cotton 100%ครับ
สำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ลองมองหาสิ่งใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะ รับรองว่าจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
นับว่าเป็นไอเดียในการเริ่มต้นธุรกิจที่ดีมากๆเลยครับ